สามทักษะทำเงินบนออนไลน์ วันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะมาสร้างรายได้บนออนไลน์ คุณจะต้องรู้ทักษะเหล่านี้นะคะ หลายคนบอกว่า รายได้เกิดจากการขาย แต่การขายเนี่ยเป็นด่านสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณจะต้องทำให้คนรู้จักคุณก่อนค่ะ แล้วคนจะรู้จักคุณได้ยังไงคะ เพราะฉะนั้นทักษะแรกที่คุณจะต้องฝึกคือทักษะการปรากฏกายบนออนไลน์ค่ะ การปรากฏกายบนออนไลน์เนี่ย ถ้าคุณอยากจะมาในมาดของนักธุรกิจ อยากจะมาในมาดของคนที่มาทำธุรกิจบนออนไลน์ การปรากฏกายจะต้องน่าเชื่อถือ น่าเชื่อมั่น น่าเชื่อใจ น่าเชื่อถือยังไงคะหนึ่งละคุณจะต้องสวยดูดี คนที่สวยดูดีบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเอง และเมื่อคุณดูแลตัวเองได้ คนที่มองคุณมาจากภายนอกเขาจะรู้สึกว่าคุณก็คงจะดูแลเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน เห็นไหมล่ะคะ สร้างความน่าเชื่อถือค่ะ ทักษะที่สองที่คุณจะต้องฝึกนั่นก็คือทักษะของการออกกล้องค่ะ การออกมาไลฟ์สด การออกมาทำคลิปวิดีโอ เพราะการออกกล้องจะทำให้คนเชื่อถือและเชื่อมั่นเราได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ระหว่างคนที่ไม่เอาหน้าออกกล้อง กับคนที่เอาหน้าออกกล้อง คนที่เอาหน้าออกกล้องจะสร้างเงินได้เยอะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้ได้มากกว่า จงเอาหน้าของตัวเองมาออกกล้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทักษะที่สามค่ะ ที่คุณจะต้องฝึกนั่นก็คือทักษะความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์หรือว่า connection บนออนไลน์ ออนไลน์กับออฟไลน์เหมือนกันเลยค่ะ เพราะที่นี่ก็มีคน เวลาที่คุณเข้ามาอยู่ในออนไลน์ แล้วคุณคิดว่าคุณมาสร้างธุรกิจ คุณมาทำธุรกิจ คุณจะไม่ได้ action ออกมาแบบเป็นธรรมชาติ คุณจะให้ในสิ่งที่คุณอยากจะพูด ในสิ่งที่คุณอยากจะให้เขารู้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ไม่มีใครสนใจเลยว่าวันนี้คุณมาทำอะไร คนสนใจแต่เรื่องของตัวเขาเอง วันนี้คุณต้องมานั่งวิเคราะห์ว่า แล้วความสำเร็จของคุณ ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ จะไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้ยังไง คนจะหันมาสนใจคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมออกมาสร้างความสัมพันธ์กับคนบนออนไลน์ ด้วยการเข้ามาแก้ปัญหาให้กับผู้คน แล้วไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรคุณก็จะขายได้ค่ะ ลองนำเทคนิคดีๆของครูผึ้งไปใช้นะคะ แล้วครูผึ้งเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้บนออนไลน์ได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาทักษะในเรื่องของการพูดนะคะ มาเจอกันในคอร์สนี้ของครูได้ ชื่อคอร์สว่าพูดเป็นเห็นเงินล้าน คอร์สนี้สอนคุณให้เป็นคนที่มีทักษะในการพูด ทักษะในการปิดการขาย ทักษะความสัมพันธ์ ทักษะการเป็นผู้นำนะคะ แล้วมาเจอกันในคอร์ส ถ้าคุณอยากจะสร้างรายได้เยอะๆบนออนไลน์ อย่าลืมฝึกในเรื่องของทักษะการพูดด้วยนะคะ ครูผึ้งสอนทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ